ที่จังหวัดสงขลามีรายงานเมื่อคืนนี้ตำรวจกองบังคับการสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ห้า และตำรวจสภ.หาดใหญ่นำโดยพลตำรวจตรีชรินทร์โกพัตตา ผบก.สอท ห้า บช.สอท ได้บุกเข้าตรวจค้นภายในตึกแถว สาม ชั้น ตั้งอยู่ที่เลขที่ เจ็ดถึงเก้า ถนนสุภาษารังสรรค์ ซอย สี่ เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ซึ่งถูกใช้เป็นสถานที่บริการจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆ หรือโต๊ะพนันออนไลน์ โดยชั้นล่างเปิดเป็นฟิตเนส ส่วนชั้นที่สองและชั้นที่สามได้ดัดแปลงเป็นห้องพักให้แอดมิน หรือพนักงานบริการลูกค้า ทำงานติดต่อลูกค้าและแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า และการเข้าออกอาคารประตูอัตโนมัติใช้รหัสในการเข้าออก จากการตรวจค้นภายในห้องชั้นสองและชั้นสาม พบแอดมินกำลังให้บริการลูกค้าอยู่ ยี่สิบ คน เป็นชาย หก คนและหญิง สิบสี่ คน หนึ่งในนั้นเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่ สิบห้า ปีกำลังให้บริการลูกค้าอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ จากการสอบสวนเบื้องต้น นายสุภชัย สมบูรณ์ศิลป์อายุ ยี่สิบสาม ปี รับว่าเป็นผู้ดูแลสถานที่ ส่วนที่เหลือทำหน้าที่เป็นหน่วยบริการลูกค้าหรือแอดมิน โดยมีเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ละโต๊ะจะมีชื่อของพนักงานแต่ละคนติดไว้ และทั้งหมดให้การซักทอดว่า ผู้ว่าจ้างคือนายโกเมศจิตประวัติ หรือจิกโก ได้รับเงินเดือนคนละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และเงินค่าคอมในการชักชวนลูกค้าหัวละ สิบ บาท และหลังจากจับกุมตัวแอดมินทั้ง ยี่สิบ คน และถูกควบคุมตัวมาสอบสวน และคุมขังที่สภ.หาดใหญ่ ระหว่างสอบสวนดำเนินคดี ตำรวจสภ.ต้องแยกทั้งหมดนั้นออกจากผู้ต้องขังรายอื่นๆ ตามมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า และรอส่งตัวไปตรวจหาเชื้อโควิด เนื่องจากมีประสบการณ์จากการจับกุมปาร์ตี้มาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งก็มีเด็กเอ็นนั้นติดเชื้อถึง สอง คน ส่วนเยาวชนหญิงอายุ สิบห้า ปีเจ้าที่แยกตัวไปสอบสวนต่างหาก เพราะยังเป็นเยาวชน